สวัสดีครับทุกคนวันนี้ดักกี้กลับมาอีกครั้งครับกับ Touchphone View วันนี้บอกได้เลยว่ามีความพิเศษมากครับว่าดักกี้เนี่ยกลับมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนตัวใหม่ของทาง Oppo กับตัวนี้เลย ดูเห็นไหมเอ่ยเห็นอะไรไหม นี่ครับพับได้ของ Oppo เลยตัวนี้ OPPO Find N2 Flip ครับบอกได้เลยครับว่าตัวนี้ล้ำมากๆจากทาง Oppo ครับโดยวันนี้เราจะมาดูว่ารายละเอียดของภายในกล่องแล้วก็ตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างครับหน้าจอมันทำอะไร ได้บ้างเรียกง่ายๆคร่าวๆว่าเป็นการพรีวิวครับโดยรายละเอียดเป็นไงไปดูกันครับ
เอาละครับ เรามาแกะกล่องตัวนี้เลย OPPO Find N2 Flip มือถือฝาพับได้ของ OPPO กันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลองเปิดดูนะ มาถึงก็เจอตัวเครื่องก่อนเลย ตัวเครื่องปุ๊บ นี่ครับ ให้ดูด้านหน้าด้านหลังก่อน แล้วก็พับได้แบบนี้ สวยงาม ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มีจอขนาดใหญ่ด้วย ปึ๊บ อีกรอบหนึ่ง เปิดมา ปิดไป โอเค ปึ๊บ นี่ วอลเปเปอร์อย่างนี้ครับ สวยงาม ต่อมามาดูภายในกล่องครับ ก่อนที่เราจะไปต่อว่ามีอะไรบ้าง มีบุบอ๋อเด้งเลย มีที่ครับ ที่ชาร์จกับสายชาร์จครับ โดยตัวนี้เป็น SuperVOOC Fast Charge ความเร็ว 44 วัตต์ครับ แล้วก็ ดูต่อภายใน ตรงนี้ครับ เพื่อให้หยิบออกมา นี่ครับ เป็นนี่ ในกล่องนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็เป็นเคสครับ เป็นเคส2ส่วนครับ แบบแยกร่างได้เอาไว้ไปประกบกับตัวฟลิปภายในได้ครับ มาดูกันนี่ดีกว่า รอบตัวเครื่องเลย เริ่มจากหน้าจอนี่เห็นไหม สดใสขนาดนี้นะ ผมบอกเลยเป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับ เรียกว่าสดใสสวยงาม ปัดอะไรก็ลื่นไหล แถมเวลาที่ออกกลางแดดก็ยังสามารถดูได้คมชัด เหนือขึ้นไปครับเป็นกล้องหน้าครับ กล้องหน้าตัวนี้กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล เซลฟี่สวยตามสไตล์ Oppo อยู่แล้วครับ อ้อ อีกเรื่องหนึ่งที่ลืมบอก นอกจากเป็นจอ AMOLED แล้วยังจอกว้างมากครับ ถึงนี่ดูนี่ปุ๊บปุ๊บ 6.8 นิ้วครับ สามารถใช้งานต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายครับ เหนือขึ้นไปตรงนี้เลย เหนือขึ้นไปตรงนี้เห็นไหมเอ่ย มาดูครับ เป็น นี่ครับ เป็นช่องต่อ Type C ครับ แล้วก็เป็นลำโพงเสียง แล้วก็ไมค์สนทนา แล้วก็ช่องต่อใส่ซิมการ์ดครับ เวลาที่เอาเข็มจิ้มลงไปก็สามารถหยิบขึ้นมาได้ครับ เหนือขึ้นไปด้านบนตรงนี้ครับ ก็จะเป็นไมค์ตัดเสียงสนทนาอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นรอยต่อสำหรับการพับครับ ดูดีๆครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยต่อตรงนี้สำหรับการพับได้อย่างสวยงาม หมุนไปอีกข้างหนึ่งปุ๊บ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เป็นเปิดจิตหน้าจอ แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงตรงนี้ครับ 2 อันปิดหน้าจออย่างนี้นะ ปุ๊บ กดที่ก็จะเปิดปิดทันทีแบบนี้เลย แล้วก็ไฮไลท์ของ OPPO ตัวนี้เลยครับ ตัวไฮไลท์นี่นะ ปึ๊บ นี่ เวลาที่เราพับเปิดลงมาอย่างนี้ ก็สามารถใช้งานได้สวยงาม ผมหมุนให้ดูรอบๆเครื่องหน่อย แล้วก็นี่เลย ตรงนี้นะ เวลาที่เปิดหน้าจอปุ๊บ กดไปเข้าไปปุ๊บ แล้วเราปิดมาอย่างนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะแสดงผลด้วย สวยงามมากเลยครับ เป็นจอด้านนอกครับ ซึ่งจอด้านนอกตรงนี้ครับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆครับ ตรงนี้ใหญ่ถึง 3.26 นิ้วเลยครับ เปิดหน้าจอทีนี่ เห็นไหมตรงนี้ใหญ่ถึง 3.26 นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่มากสำหรับจอด้านนอกของมือถือฝาพับทั่วๆไปตัวนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นกล้องหลักด้านหลังครับ เปิดให้ดูแบบชัดๆ อย่างนี้ครับ เห็นไหมกล้องด้านหลัง2ตัวครับ กล้องด้านหลัง2ตัวไม่ใช่กล้องธรรมดาครับ เป็นกล้องที่ได้รับร่วมมือของ Hasselblad ครับ เป็นแบรนด์กล้องระดับโลกครับ ที่มาโคกับ OPPO ตัวนี้ครับ ซึ่งความละเอียดของกล้องทั้ง2ตัวนี้ครับ แบ่งออกเป็นกล้องความละเอียด 50 บวก 8 ล้านพิกเซลครับ ถ้าสมมติว่าใครเอาไปถ่ายรูปอะไรก็ยังสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ แล้วก็นอกจากนั้นเรามาดูตรงจอเล็กกันว่าจอเล็กทำอะไรบ้างปุ๊บจอเล็กนี่ทำอะไรได้บ้างเอ่ย คุณสามารถสไลด์จอเล็กนี้ได้ครับ ตรงนี้เป็นกล้องถ่ายรูป กล้องถ่าย portrait แบบสวยๆ ครับ ตรงนี้ดูอุณหภูมิ ตรงนี้ตั้งเวลาทั่วไป ตรงนี้ดูปฏิทิน หลักๆ4อันก็จะตั้งได้คร่าวๆประมาณนี้ครับ นี่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงครับ ถ้าใช้กล้อง portrait ตรงนี้ถ่ายดู หรือหมุนมาหมุนอย่างนี้ปุ๊บ หมุนแบบนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ
เป็นไงครับ สวยไหมครับตัวนี้กับ OPPO Find N2 ครับ โดยเราจะมีรายละเอียดแบบตัวเต็มๆปึ๊บหมุนให้ดูอีกรอบ เราจะมี full review ให้ดูกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจครับ ติดตามเพจ Touchphone View กับ Ducking ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Ducking OPPO ตัวนี้ขอพับให้ดูอีกทีนึงปึ๊บปึ๊บเห็นไหมล่ะปึ๊บ เช็คดูก่อนปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมนะครับ สวยไหมล่ะ ดักโก้เอ้ย OPPO เอ้ย OPPO ถูกแล้วกับ Ducking ขอลาไปก่อนนะครับ